เข้ามา เดี๋ยวผมจะกะระยะให้ถูก นี่เข้าได้ตัวแรก มี movement ครับ กฎของ พี บี movement มาสำคัญ แน่ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าลูกซองเนี่ย เออ ลูกซองใน Garry's Mod เนี่ย ถ้าเกิดยิงปกติมันจะรูนะครับ รูแล้วมันจะเพิ่มไปทีละหนึ่ง หนึ่งแม็กเนี่ยแหละครับ มันจะเพิ่มไปทีละหนึ่งแม็ก เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกดคลิกขวายิงนะ มันจะเป็นสองรูครับผม นี่สองรูมันจะเพิ่มไปทีละสองนะครับผม เอ้ย ลบไปทีละสอง นี่นัดเดียวจอด ก็ลูกซองอะเนาะมันแรง นี่ก็มารีวิวอาวุธเฉยๆนะครับ นี่ โดนเฉียวๆก็ นี่โดนเฉียวๆก็ลดเหมือนกันนะครับพี่ โหลดครับโหลดโหลดโหลด นี่โดนเฉียวๆ นี่ผมไม่ได้กะโดนจริงๆนะ เอาหมดแล้วเหรอ ทำไมหมดเร็วจัง ผมไม่เป็นไรครับ สปาวใหม่สิครับ สามสี่ครับ ไม่รู้เท่าไหร่อะผมจะเอา infinity แต่มันก็แหลกเกินนะ อ๋อมาได้แล้วนะครับผม สถิติสูงสุดได้เท่านี้นะครับผมมา สู้ด้วยลูกซองเหมือนกันละมึง คนเหล็กมาครับ มาผมคนเหล็กเลย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวละครแป๊บนึงนะครับผม อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ Player Model Dead Space ไอ้นี่ก็ Demo Man อันนี้ก็พี่เซ็กซี่นะไม่ไม่ดี อันนี้ก็ตัวดำเกิน รองเท้ามันเจ๋งไปหน่อยไหมพี่ นี่ก็เป็นมิสเตอร์แก่นะครับผมไม่เอา ไม่หล่อ อันนี้ก็ไม่ดีอ่ะ เป็นยังไงดีละ ปิดชมหน้าตัวเองนะ หวัดเด ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย เราจะมาตามล่าหาภารกิจนะฮะ โอ้มาอยู่นี่หนึ่งตัว killer นักฆ่านะครับผม มันจะผมมันสายนักฆ่าครับผม เฮ้ย นี่นี่นี่ ผมจะเล่นมันแบบปัญญาอ่อนนะครับผม มา ผมเป็นพวกปัญญาอ่อนเล่นอะไรก็ได้อยู่แล้ว พวก เอฟ พี เอส Hardcore อะไรเนี่ย ผมเล่นได้อยู่แล้ว อุ้ยเพนเปล่าลาบอะ ผมไปกดตัว Q นะฮะ สูตร พี บี แล้วเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโหลดแบบดิจิตอลปุ๊บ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 แรงรีรีคอย โอ้โห สุดยอด อุ้ยอุ้ยสะท้อนด้วยมา มันไม่รัวเนี่ย โอ้มาอยู่ด้านหลังกันหมดเลย เฮ้ยอะไรอะไรอยู่ข้างบน ฟูหลบไปดิจิตอลหลบไปดิจิตอลวิ่งกระโดดเท่ากับเร็วหลบไปดิจิตอลหลบไปดิจิตอล โอ้หลบไปดิจิตอลโอ้โหสุดยอด ฟูหลบหลบไปดิจิตอลนะโอ้โหกระโดดไปเลยนี่ผมกระโดดด้วยนะ กระโดดกระโดด ผมกด shift ค้างด้วยเนี่ยกระโดดไปด้วยเนี่ย เป็นการหลบไปดิจิตอลแบบ Minecraft ครับผม สูตรเหี้ยอะไรวะเนี่ย สูตรแบบใครวะ เงือบเปมาใครมาอีกมา ซ่อนเงื่อนอ่ะพี่ ในห้องขาวนี่ไม่มีนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฟึบมีไหน ฟึบไม่มี จะเออนี่ใครเนี่ยทำไมหล่อจังอ๋อโหเราเองนะครับผมเนี่ย แน่ผมดีเจฟิตเองนะครับแม่หล่อนะนะหล่อหล่อแต่ทำไมผมนี่หน้าเลือด <laughs> โดนยิง headshot ไม่เป็นไรนะครับผมโคตรโหดเลย Garry's Mod เนี่ยเป็นเกมแนวเชิงกวนตีนสร้างสรรค์นะครับผม เดี๋ยวนะจำได้ว่ามันไม่มีเท่านี้ไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวนะ เอ้ย มันไม่ได้มีเท่านี้ไม่ใช่เหรอท่านผู้ชม สังเกตดูดีๆนะมันไม่ได้มีเท่านี้ ซึ่งอะไรแหวะ เฮ้ยงงอ่ะ เฮ้ยนี่งงเพราะจริงๆอะงง งง นี่งงมากเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอด เออจะเออเออติดติดติดงง ว้า ตตะลอนดีกว่าครับตะลอน แววเบรก นี่ผมมาเล่นอะไรของผมเนี่ย ปัญญาอ่อนมากเลยนะเนี่ยคลิปเนี่ย สุดยอดแห่งความโกลาหล สุดยอดจริงๆครับผม อ๋อนั่นไงผมเห็นละ sniper ครับผม หวัดดี แน่ เออผมลืมไป มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมมีนี่มา ไม่ใช่อันนี้ นี่เอ๊ะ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 ถ้ายืนนะครับถ้าปืนเนี่ยถ้าเกิดยืนเฉยๆมันก็ไม่มีอะไรมากนะก็เปลี่ยนกระสุนมันคล้ายๆเหมือนดากอนอฟทั่วไป แต่ยืนเนี่ยมันจะสั่นนะฮะสั่นไปไหนก็ได้แรงดีดมันขึ้นอยู่ข้างบน ยิงรัวได้นะครับเป็นแบบ semi-auto นะฮะนี่มันก็จะโหลดเองนะครับผม ถ้ายืนเออไม่ใช่ ถ้ากด Q เนี่ยมันจะค้างค้างแบบอยู่อย่างนี้เลยถ้าเกิดยืนปุ๊บโอ้ใช้ได้นะปืนนี้เอ้ยกด Q อะนะแน่แน่ทำอะไรลูก สูตรใน พี บี ครับเอ้ยสูตรของพี่เบครับ Sniper Elite นะ ฟึบผมเป็นหน่วยหน่วย Ghost ไม่ Sniper Elite The Berry Fer ได้สอนผมไว้นะครับผม ไอ้สัส แน่ เดี๋ยวต้องเสก เอ็น พี ซี มาเพิ่มครับผม สาม สี่ ห้าเอาแม่งสักห้าตัวครับเพราะมันยังไม่เห็นผม นี่หนึ่งตัวไปแล้วหนึ่งงงกันดิมึง ปึ๊บเอาเอาเอางง งง งงกันดิมึงงงกันใหญ่เอา เอายิงชิบหายยิงไม่พลาด ใครว่าล่ะครับผมมีอีกอันนึงไม่ใช่ อันนี้ นี่เล็งได้ดี มันไม่จุใจครับมาอีกมาอีก โอ้โห อ้าวมันเห็นแล้ว ไม่เป็นไรครับการเห็นแบบนี้ เอาไป วงแตกไหมล่ะพี่อ้าวไม่ถึงเหรอ นี่ผมมาเล่นอะไรของผมเนี่ย ปัญญาอ่อนมากเลยนะ เรามาไล่เก็บทีละตัวครับท่านผู้ชม นี่ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์อ้าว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 โหสูงเกิน นี่มาอยู่บนนี้เลย เอากดตัว V นะครับ ตัว V นี่ no clip นะ no clip ก็ไม่ต้องลงคลิปนะครับทุย คนละ no clip กันแล้วเจ้ มาอยู่มุมสูงนะครับท่านผู้ชม เนี่ยยิงแบบ semi-auto เลยทีเดียวกู รอ reload semi-auto กึกกึกเนี่ยเรียบร้อย ยิงแม่งมั่วเลยครับ อ้าวแค่ได้ตัวเดียวโธ่ ว่าตายหมดแล้วว่าตรงนี้ นี่ก็ตายหมดแล้วนะ แน่อ้าวน้องดินแก้วกำลังเล่น สงสัยน้องเขากำลัง cast เกมอยู่ครับน้องดินคุงกินี่ก็เป็นหนึ่งในน้องที่โรงเรียนผมนะครับรุ่นน้องเอง งงเลยเดี๋ยวมึง ปึ๊บอ่าแคทนี่รู้สึกว่าผมกากเกมนี้มากเลยนะเนี่ย ไม่มีทำอะไรก็มานั่งเล่นปั๊มกันเนี่ย ทดสอบครับทดตรวจสอบบ้างตรวจสอบ โอเค ไม่มีแล้ว ฟืบอันนี้ผมสามารถ control ได้นะครับ มา auto หน่อย ตุ้ม นะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ไม่มีเหี้ยอะไรแล้วครับ ฮะ ตอนนี้ก็ see you เลยเจอปืน